ก๊อตหัวแก้วหัวแหวน บันทึกวรรณกรรมเพลงที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผลงานชิ้นประวัติศาสตร์ของก๊อตจักรพันธ์
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก ช่างเถอะคนงาม ขอปล่อยตามตามวาสนา ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร หากฝันว่าฉันและเธอ ละเมอความรักร่วมกัน ทุกทุกวันแสนสุขหรือไทย ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ก๊อต
จะอยู่อีกนานเท่า
หัวแก้วหัวแหวน รวม หนึ่งร้อยเจ็ด
ไหร่
สุดยอดเพลงลูกทุ่งไว้อย่างครบถ้วน
จะครองโสดความเศร้า
ทั้งเทปและซีดีทอง ครบเก้าชุดวันนี้
ให้หนาวใจ ไว้คอยใคร